สวัสดีครับเชื่อว่าหลายคนกาลังคิดถึงน้องลิซ่าอยู่นะฮะเพราะาหลายวันนี้เงียบจริงๆหลังจากเธอเดินทางกลับจากประเทศไทยไปเกาหลีใต้ด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะครับจนหลายคนสงสัยว่าเอเธออยู่ประเทศเกาหลีใต้หรือประเทศไทยกันแน่ตอนนี้สรุปอยู่เกาหลีใต้นะฮะมีแฟนคลับเจอเธอ,เธอแล้วอ่ารูปที่ถ่ายอยู่นะครับเป็นรูปน้องลิซ่าอุ้มน้องหมาพุดเดิ้ลซึ่งน้องหมาพุดเดิ้ลตัวนี้ไม่ใช่ของน้องลิซ่านะครับแต่เป็นของแฟนคลับโดยแฟนคลับผู้โชคดีท่านนี้ก็เขียนแคปชั่นไว้ว่าราชินีลิซ่าเธอสวยมากจริงๆขอโทษนะน้องหมาวันนี้สกปรกน อาบน้ำของน้องหมานั่นเองแล้วก็ขอบคุณลิซ่ามากที่ยอมถ่ายรูปด้วยซึ่งสังเกตนะฮะน้องลิซ่าก็ยังไว้ผมสีบรอนเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแดดหรือเปล่าเลยเข้มขึ้นนิดนึงแล้วก็มีการใส่เสื้อสูทสไตล์ทํางานนะครับเป็นเสื้อนอกทับอยู่กางเกงสีขาวรองเท้าสนนเกอร์เห็นแบบนี้สงสัยน้องหมาชื่อเลิฟของน้องลิซ่าอาจจะมีอาการหยุดหิดหรือเปล่านะไปอุ้มหมาคนอื่นแบบนี้ กลับมาถึงที่พักต้องมีดมบ้างแหละว่าเจ้าของไปอุ้มหมาตัวไหนมาซึ่งจะสังเกตได้ว่าน้องลิซ่านั้นค่อนข้างหลักสัตว์มากทีเดียวครับอย่างเมื่อวานนะฮะคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของน้องลิซ่าก็มีการมาอัปเดตไอจเป็นน้องลิซ่าเล่นกับน้องหมาที่บ้านของเธออยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับก็เป็นหมาพันปอมปอมนะฮะขนยาวฟูเลยทีเดียวโดยน้องลิซ่าก็มีการกลุมมือพับขนน้องหมาเข้ามาที่หน้านะครับถ้าใครเลี้ยงหมาตัวเล็กๆขนยาวก็มักจะเล่นกันแบบนี้นั่นแหละน้องหมาก็ดูาาะะดููหนนนน้้าาาาาาาตฟิิิมมมมมกกะดีคววสุขจจรรงงงๆไไ่่บปอซ ะมีหมาเพิ่มอีกตัวหรือเปล่านะเป็นพันุ์พุดเดิ้ลก็จัดไปครับแถมท้ายด้วยภาพสวยๆจากโฟตโต้บุ๊กของน้องลิซ่านะฮะ